สวัสดีครับสำหรับกิจกรรมต่อไปเป็นการสาธิต การทำกิจกรรมย่อยสำหรับกิจกรรมหลัก The Hero พิชิตโควิด สิบเก้า นะครับ กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแอนติเจน แอนติบอดี แอนติบอดีก็คือเป็นส่วนของภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรา ส่วนแอนติเจนเนี่ยเทียบได้กับเป็นตัวที่มากับตัวเชื้อโรค กิจกรรมนี้เราต้องการให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจับกัน ระหว่างแอนติเจนกับแอนติบอดีนะครับ กิจกรรมจะเป็นยังไงเชิญ รับชมได้เลยครับ
ครับ เริ่มจากอย่างแรกอุปกรณ์ เราก็จะมีตัวชีตที่จะมีแอนติบอดีซึ่งมีรูปร่างคล้ายตัว Y แล้วก็จะมีแขนของมัน กับมีแอนติเจนที่จะมีรูปร่างเป็นคล้ายๆวงรี และจะมี เอ่อแขนมันยื่นออกมาเช่นกันครับ แล้วก็จะมีสี กรรไกร สกอตเทป มาดูกันครับว่าวิธีทำทำยังไง ขั้นแรกเราจะต้องมองหาก่อนว่าอันไหนที่เข้าคู่กัน เช่นเราเห็น แอนติบอดีหนึ่ง มันสามารถเข้าคู่ได้กับ A เราก็แต้มสีไว้ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะต้อง เอาตัวไหนมาจับคู่กัน เราจะควรใช้สีที่แตกต่างกันในแต่ละตัว เพื่อให้เราสามารถจำแนกว่าตัวไหนเป็นคู่กันได้ง่ายขึ้นนะครับ
จะเห็นได้นะครับว่าสำหรับแอนติบอดีเนี่ยทุกตัวจะมีรูปคล้ายๆตัว Y แต่มีปลายแขนที่มีความต่างกันอยู่ ส่วนตัวแอนติเจน ที่อยู่สีเดียวกันเนี่ยที่ปลายของมันนะครับแขนของเขาเนี่ยจะจับเข้าคู่กับแขนของแอนติบอดี นั่นคือเป็นลักษณะที่เราจะต้องสังเกตและเป็นหลักสำคัญเพื่อจะจับเข้าคู่ว่าแอนติเจนตัวไหนจะเข้าคู่กับแอนติบอดีตัวไหนนะครับ
ครับ โอเค เราจะมาทำต่อเลยนะครับ วันนี้เราจะสาธิตทำให้ดูหนึ่งคู่ก่อนนะครับ โดยวันนี้เราจะลองทำเป็นตัวแอนติบอดีสี่ซึ่งคู่กับแอนติเจน D นะครับ วิธีก็คือขั้นแรกเราระบายสีก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดมันออกมา เพราะว่า เอิ่มถ้าตัดแล้วมันจะระบายสีได้ยากขึ้นนะครับ นี่ครับ เราก็เริ่มใกล้จะเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำเช่นเดียวกันกับ แอนติบอดีสี่ซึ่งเข้าคู่กับแอนติเจน D ครับ นี่ครับเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ ตัดออกมาแล้วก็เอามาติดกันได้เลยครับ แล้วก็จะได้ชิ้นงานที่สำเร็จหนึ่งคู่ แต่ตอนทำเดี๋ยวเราทำกันทุกคู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูก่อนหนึ่งตัว เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตัดได้เลยครับ วิธีตัดก็ง่ายๆครับ เราจะแยกมันออกมาก่อน เพื่อให้มันเป็นชิ้นเล็กและตัดง่ายขึ้น หรือถ้าสะดวกไม่ตัดก็สามารถทำได้เช่นกันครับ นี่ครับเราก็ใกล้จะทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเมื่อทำเสร็จเราก็ทำอีกอันนึงเหมือนกันครับ แต่จุดที่เราควรระวังคือจุดที่เราจะเอาไว้ติดกันต้องตั้งใจตัดดีๆนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อการติด และถ้าหากตัดไม่ดีอาจจะชิ้นงานออกมาไม่สวยงาม ทำเช่นเดียวกันกับแอนติเจนเลยครับ นี่ครับเราก็ทำมาจนใกล้จะเสร็จแล้ว ข้อควรระวังก็เหมือนเดิมครับ ว่าคือไอ้ตรงแขนมันเราก็ต้องพยายามให้มัน สวยงามเนี่ยมันก็จะติดกันแล้วดูไม่สวยงามเท่าไหร่นี่นะครับ พอเราเอามาทาบกันแล้วดูมันก็สามารถติดกันได้นะครับ นี่ครับแบบนี้เสร็จแล้ววิธีก็ง่ายๆครับ เอาสกอตเทปมา ติดทางหน้าด้านหน้าด้านหลัง แบบนี้ครับ นี่ ติดเช่นนี้ ทางด้านหน้าก็ด้านหลังครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ และนี่นะครับ นี่คือผลงานที่เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ